นี่ อันนี้ก็งาม สองหมู่แล้วค่ะ กรีดยางแล้วจังเก็บเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยังมาเก็บน้ำเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวกรีดยางสะก้อนค่ะ เบิ่งเคอๆเนาะค่ะนี่ ดูใกล้ๆนะคะ เห็ดนะคะนี่ เห็ดตาบเนาะค่ะ เฮ้ย มึงเงินนี่ไม่ได้มาเนาะค่ะ ตอนกลางวัน แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้มานะคะ ตอนกลางเว้นไม่ได้มาเนาะค่ะ ตอนเย็นเนาะค่ะ ก็คือวันนี้ไปประชุม โอ้ งามเนาะค่ะ ตรงนี้ป่านดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6เนาะค่ะ พอดีมากรีดยางนะคะ บรรยากาศ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะก็ มากรีดยางนะคะ ค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะมากรีดยางเนาะค่ะ กรีดยางอยู่สวนเนาะค่ะ แต่ก็ กรีดไปกรีดมาเนาะค่ะ มาในความมืดนะคะ ในความมืดนะคะ มันแสงไฟมันสะท้อนเนาะค่ะ ก็เป็นขาวๆมือคือดอกไม้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ งาม นะคะ เบิ่งเคอๆเนาะค่ะนี่ ดูใกล้ๆนะคะ เห็ดนะคะนี่ เห็ดตาบเนาะค่ะ เฮ้ย มึงเงินนี่ไม่ได้มาเนาะค่ะ ตอนกลางวัน แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้มานะคะ ตอนกลางเว้นไม่ได้มาเนาะค่ะ ตอนเย็นเนาะค่ะ ก็คือวันนี้ไปประชุม พอดีมากรีดยางนะคะ บรรยากาศ สูงตอนกลางคืนเนาะค่ะก็งาม เนาะค่ะ เป็นนั่นเลยค่ะเบิ่งเนาะ งามเพิงเนาะค่ะสำหรับเห็ดเด้อค่ะ เดี๋ยวยังเก็บเนาะค่ะ เดี๋ยวกรีดยางซะก่อนค่ะพี่น้อง นี่งาม กลางคืนเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะก็เนาะเห็นหมู่นึงแล้ว เจอมันกัด เยอะหาเห็ดแล้วได้ค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ มันก็ไม่ได้จะกรีดยางนี่ โอ้ งามเนาะค่ะ ตรงนี้ป่านดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6เนาะค่ะ เอ้า นี่ค่ะ อันนี้นะคือเราไม่เห็นเนาะค่ะเมื่อตอนเย็น ยังไม่ได้หา นี่ คือเพลอคะเบิ่งเนาะค่ะ เอ๊ะ นี่ อันนี้ก็งาม สองหมู่แล้วค่ะ กรีดยางแล้วจังเก็บเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยังมาเก็บน้ำเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวกรีดยางสะก้อนค่ะ มันก็มีเป็นอันกรีดยางแล้วค่ะ กรีดยางที่ชีวิต ตอนนี้ นะคะ เป็น ผู้หญิงกลางคืน เป็นผู้หญิงกลางคืนนะคะ เนาะค่ะนี่ยางก็จะไหลประมาณนี้เด้อค่ะปะค่ะไปอีกต้นใหม่เนาะค่ะ เห็นอีแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ หนึ่งสอง นะคะสามดอกเนาะค่ะเดี๋ยวจ้องมาเก็บเนาะค่ะกรีดยางแล้วสะก้อนค่ะพี่น้อง ยางกรีดยังมีแล้วเนาะ ค่ะกะเนาะยางก็กรีดแล้วแล้วเนาะค่ะ ว่าเราไปเก็บเห็ด ก็คือเราไม่เก็บแล้วค่ะมื้ออื่นเช้าจังมาเก็บเนาะค่ะ มื้อนี้นอนแล้วค่ะดึกแล้ว5-6 ทุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวมา พบดีเนาะค่ะตอนเช้าเนาะค่ะมาเก็บเห็ดน้ำเดียวเด้อค่ะ ค่ะก็เนาะเช้าเนาะค่ะเช้ามื้อนี้เนาะค่ะหลังจากที่เห็นเห็ดเมื่อคืนเนาะค่ะมาหยอดน้ำกรดเนาะค่ะแล้วก็ มาเก็บเห็ด ที่เห็นนี่ค่ะยังอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้เพ้อเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวแม่พ่อใหญ่พาเก็บเห็ดค่ะมาเก็บน้ำเดียวค่ะ มาค่ะเรียบร้อยแล้วมาเก็บน้ำเดียวเนาะ เราได้น้อยได้หลายปลาเลยเนาะค่ะเอาตัวนี้ก่อน นี่ ดอกมันก็จะ เท่าๆเนี่ยแหละเนาะค่ะ เนาะ จาก จิ้มจิ้มก็ตัดเอาเลยเนาะค่ะนี่ ตัดเอาเลย ดอก จากเมื่อคืนเนาะ โอ้บานแล้วค่ะ ใส่ระเบิดปานนั่นละ จะวายแล้วเนาะค่ะเฮ็ดกะ น่าจะ พอถ้วยแกงหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้เดี๋ยว พักน้ำกรดแป๊บนึงเอาเฮ็ดก้อนเนาะค่ะเดี๋ยวจงยอดใหม่ค่ะสำหรับน้ำกรด นานเก็บเดี๋ยวมันก็ เท่าเบิดเนาะค่ะเฮ็ดเนาะ โอเคค่ะนี่ สำหรับหมู่นี้เนาะค่ะ ก็หมด แค่นี้เนาะค่ะหมู่นี้หมู่เฮ็ดนี้ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปเก็บอีหมู่ใหม่เนาะค่ะ พักเนาะค่ะพักยอดน้ำกรดก่อน เดี๋ยวพายาง มาเอาหมู่นี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็งามค่ะพี่น้องนี่ งามเลยเนาะค่ะนี่ก็ดอกน้อยก็ได้ด้วยค่ะนะ ซูมนี่ค่ะ นี่ แม่คุณยายเราไปเก็บแล้วเด้อ อันนี้เนาะค่ะนี่ที่เห็นนี่ น้อยน้อยค่ะ จิ๋วๆเลย เนาะอันนี้นี่ เห็นไหมคะ เป็นตาแหะเป็นตา ฮักเป็นตาแพงเธอเด้อค่ะนี่ จิ๋วๆน้อยๆ ช่วงนี้ ก็ยังอยู่เนาะค่ะสำหรับเห็ด ตาบค่ะว่าแม่ผู้ใหญ่ ไม่ได้ฮ้องเห็ด โคนนะคะไม่ได้ฮ้องว่า เห็ดโปะ เห็ดปวกเนาะแต่บ้านแม่ผู้ใหญ่ถ้าฮ้องว่า เห็ดปวกต้องฮ้องว่าเห็ดโปะค่ะ นี่ดอกนี่กระบานเลยเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ถ่าย เบื้องเมื่อคืนนี้ดอกมันพอดีสะท้อนแสงไฟสีขาว พร้อมสีน้ำตาลนี่งามงามค่ะป่านดอกไม้เนาะค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวค่ะบัดนี้ เมดแล้วค่ะหมู่นี้เดี๋ยวพาไปอีกหมู่ใหม่ค่ะค่ะ นี่ก็อีกหมู่หนึ่งเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปเห็นเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ไม่ได้มาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะมากรีดยางแต่ว่า ก็ไม่เห็นเนาะค่ะน่าจะ แบบว่าอัน มันอยู่แน่ นี่แน่เนาะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเข้าไปผ้าแม่ผู้ใหญ่เราพาไปเก็บเนาะค่ะ คือเก้าค่ะเห็ด คือเก้ามันอยู่ในห้องเนาะค่ะ ออกใหม่ ตอนนี้จะอ้วนๆด้วยค่ะ อ้วนๆอวบๆเนาะนี่ อันนี้เป็น ดอก ก็ถือว่ายังแข็งเนาะค่ะยัง ไม่ทันได้เท่าเด้อค่ะ ตอนนี้นะยังไม่ทันได้เท่าดอกจุ่มๆก็ได้อยู่ ต้องได้เลาะเนาะค่ะ เก็บแล้วก็ต้องได้คูดดินเนาะนำ ได้หลายดอกอยู่ได้อโมนิกะ เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ พักยอดน้ำกรดก่อน โอ้โห ก็น่าเราจะไหวมาแล้วค่ะเฮ็ดก็โอ้หลายมือแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ มาเนาะค่ะยับมามุมนี้ค่ะ มาเอาดอกนี้ค่ะ เป็นห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ พอ อ่อนๆอยู่ดีค่ะ อ้าวนี่ผัดจะเพลือกินแล้วนะคะ โอ้โห ดอกมันก็สมบูรณ์อ่อน ยังแข็งอยู่เด้ค่ะมันแต่ว่าห้าเบิ่งคือมันบานแห้งอยู่ นี่ค่ะ เก็บดอกนี้ขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีชนิด นี้เนาะค่ะ คือขามันยาวๆขึ้นมา มีขาสั้นก็ดอก มันงามค่ะ ดอกนี้ค่ะ โอ้ ทรงนี้ กิน เห็ดนี่ล่ะ พอได้กินนะคะสำหรับเห็ด ก็ฮุกเนาะ ยาวมันนิด นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ย่างไปย่างมา บนทางยางเนาะค่ะ ทางยางกรีดยาง จนว่าเราได้เย็บแล้วค่ะ เฮ็ดก็ได้ เนาะ นี่มื้อนี้สำหรับเฮ็ดก็ได้เดี๋ยวมาหาหน่อไม้ค่ะเอาแหนงหน่อไม้เมื่อแกงเสื้อเดี๋ยวก็เฮ็ดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ก่อนหน่อไม้ก็อยู่ คือๆเนาะค่ะอยู่แคมหายแต่ช่วงนี้หน่อไม้ มันเมิดหน่อแล้วค่ะ หน่อไม้ไม่ค่อยอ้อหน่อแล้วได้แต่แหนงเนาะค่ะ แหนงก็คือประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะคือแหนงหน่อไม้นะ หักเอามือแกง แบบนี้เนาะค่ะ ต้องหักเอาแบบนี้ค่ะ หน่อยาวหมดแล้ว เนาะค่ะก็เลาะหักหน่อไม้เนาะค่ะ หักหน่อไม้พะเหลียวเบิ่งมาทางพื้นดิน เห็นเห็ดเนาะค่ะ เห็ดตาบคือเก่านะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกมันกระดูเท่าเลยเด้ค่ะ เท่าหรือยังประมาณนี้แล้ว ทางนี้ก็อ้อเนาะค่ะ อ้าว พอได้เนาะค่ะเอามือแกงเสเดียวกับหน่อไม้นี่แล้วค่ะมือ เทงเทงเทงสายๆเนาะพี่น้อง นี่ เป็นฮะ คนละแวบเนาะค่ะเห็ดตาบมันนี่แบบ เป็นรุ่นขายาว ขามันยาวด้วยค่ะตัวนี้ เอาที่ส่วนอย่างมาหาสั้น นี่ค่ะ ขยับขยับขึ้นมา ขยับขยับขึ้นมากับประมาณนี้ค่ะ เอา ก็เป็นหมู่อยู่เด้ค่ะ ซ้อนเดียวอยู่เนาะนี่ นี่เนาะมีงามกระโดนเท่าแล้วค่ะ เอาเห็ดเอาหน่อไม้ต่อนะคะ นี่ หน่อไม้หน่อหน่อหน่อ ยังเอาะอยู่เนาะค่ะ สำหรับหน่อไม้นี้ หน่อเนาะ เอามือแกงเสเดียวเลย แล้วก็ผ้าฮักหน่อไม้ค่ะ ได้แล้วได้แล้วเนาะค่ะ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ วันนี้ค่ะเอามือแกงเนาะ ค่ะเนาะสำหรับหน่อไม้เนาะค่ะก็เอาซ้ำนี้กับพ่อค่ะ เอามาแกงซื้อเห็ดค่ะวันนี้เนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยค่ะที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ ไว้พอเดี๋ยวไม่เนาะค่ะพบเดี๋ยวไม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ